ชัดเจนแล้วเงินพิเศษบัตรสวัสดิการแห่งรัฐช่วงค่ำ 30 กันยายน 68 หลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีการสรุปชัดเจนแล้วว่าการเติมเงินพิเศษเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้กับพี่น้องประชาชนจำนวน 1,700 บาทนั้นจะแบ่งออกเป็น 2 เดือนนะครับก็คือในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเติมเงินพิเศษให้ 850 บาทรวมกับวงเงินซื้อของประจำเดือน 300 บาทก็จะได้เป็น 1,150 บาทสำหรับใช้ซื้อของซื้อสินค้ากับร้านค้าที่ร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและอีก 850 บาทจะเติมเงินให้ในเดือนธันวาคมซึ่งรวมกับวงเงินซื้อของประจำเดือน 300 บาทก็จะได้เป็น 1,150 บาทเช่นเดียวกันสำหรับการใช้ซื้อของซื้อสินค้าในเดือนธันวาคมนะครับนี่คือความชัดเจนล่าสุดสำหรับการเติมเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ 1,700 บาทแบ่งออกเป็น 2 ก้อนก้อนแรก 850 บาทบวกให้ในเดือนพฤศจิกายนก้อนที่ 2 อีก 850 บาทบวกให้ในเดือนธันวาคมรวมกับวงเงินซื้อของของเดือนพฤศจิกายนที่ได้ 300 และเดือนธันวาคมที่ได้ 300 ก็จะได้เป็นเดือนพฤศจิกายนซื้อของได้วงเงิน 1,150 บาทและเดือนธันวาคมซื้อของได้วงเงิน 1,150 บาทเช่นเดียวกันสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ